ทัวร์ญี่ปุ่นทับ 2568 เครื่องบินญี่ปุ่น Travel around by Shall We ภูเขาชิง ทริปเดียวครบทุกรสชาติญี่ปุ่น 5 วัน 3 คืน สนุกสุดเหวี่ยงณลานสกีฟูจิเทน โรแมนติกกับเทศกาลไฟซากามิโกะ 6 ล้านดวง พร้อมบุฟเฟ่ขาปูยักษ์และบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นสุดพรีเมียม ราคาเริ่มต้นที่ใครๆก็ไปได้ เราขอเชิญคุณสัมผัสประสบการณ์การเดินทางสุดคุ้มค่า 5 วัน 3 คืน ในเขตคันโตพรงญี่ปุ่น ทริปนี้ผสมผสานความสนุกในฤดูหนาว การชมความงามของธรรมชาติและแสงไฟ รวมถึงการช้อปปิ้งในมหานครโตเกียว พร้อมเมนูอาหารสุดพิเศษที่คัดสรรมาให้คุณโดยเฉพาะ มาที่รายละเอียดทัวร์ 5 วัน 3 คืนสนุกหิมะ แสงไฟณญี่ปุ่น ทริปนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้คุณได้สัมผัสไฮไลท์สำคัญของญี่ปุ่นในช่วงฤดูหนาว ทั้งกิจกรรมหิมะ อาหารชั้นเลิศ และแหล่งช้อปปิ้งชื่อดัง คิกิวฤดูหนาวและทัศนียภาพ ลานสกีฟูจิเทน ฟูจิเทนสโนว์รีสอร์ท สนุกกับกิจกรรมหิมะ ลานสกีชื่อดังที่มีฉากหลังเป็นภูเขาไฟฟูจิอันงดงาม ให้คุณเพลิดเพลินกับการเล่นไม้กระดานเลื่อน หรือกิจกรรมหิมะอื่น ๆ ไม่รวมค่าเช่าอุปกรณ์ วัตถุประสงค์ที่คุณจะได้รับคือความสนุกสนานท่ามกลางหิมะขาว และเก็บภาพภูเขาไฟฟูจิแบบพาโนรามา เทศกาลประดับไฟซากามิโกะ 6 ล้านดวง หนึ่งใน top 3 ของภูมิภาคคันโต ชมงานประดับไฟสุดยิ่งใหญ่ตระการตา ใช้ไฟกว่า 6 ล้านดวง เนรมิตพื้นที่กว่า 40,000 ตารางเมตร ให้เป็นโลกแห่งแสงสีที่โรแมนติก วัตถุประสงค์ที่คุณจะได้รับคือความประทับใจและความโรแมนติกจากแสงไฟยามค่ำคืน เมืองคาวาโกเอะ ลิตเติ้ลเอโดะ เดินทางสู่เกียวโตน้อย เมืองเก่าแก่ที่ยังคงสภาพอาคารบ้านเรือนสมัยเอโดะ ที่ถนนคุราสึคุริ ชมหอนาฬิกาโทคิโนคาเนะ และช้อปปิ้งขนมโบราณที่ตรอกคาชิยาโยโคโช วัตถุประสงค์ที่คุณจะได้รับคือการย้อนยุคสู่ญี่ปุ่นสมัยโบราณ และสัมผัสเสน่ห์แบบดั้งเดิม ไหว้พระและช้อปปิ้งในโตเกียว วัดอาซาคุสะ Temple วัดที่เก่าแก่ที่สุดในโตเกียว เขานมัสการพระพุทธรูปเจ้าแม่กวนอิมทองคำ วัตถุประสงค์ที่คุณจะได้รับคือการเสริมสิริมงคลและความเจริญรุ่งเรือง เดินเล่นที่ถนนนาคามิเซ่เพื่อเลือกซื้อเครื่องรางและขนมขึ้นชื่อ เมลอนปัง ช้อปปิ้งซินจูกุ ชินชูกุ สวรรค์ของนักช็อป อิสระให้ท่านจับจ่ายซื้อสินค้านานาชนิด ทั้งสินค้าแฟชั่นแบรนด์ดัง ทั้งยูนิโคล H&M เครื่องสำอาง มัชชิโมโต คิโยชิ และร้านอิเล็กทรอนิกส์ วัตถุประสงค์ที่คุณจะได้รับคือความสุขจากการช้อปปิ้งสินค้าคุณภาพ และอัปเดตแฟชั่นล่าสุด ขาปูยักษ์อาหารและที่พักสุดพิเศษ อาหารมื้อพิเศษ 3 บุฟเฟ่ขาปูยักษ์ อร่อยมื้อพิเศษขาปูยักษ์พร้อมแช่น้ำแร่ธรรมดา อร่อยมื้อพิเศษขาปูยักษ์ พร้อมแช่น้ำแร่ธรรมดาออนเซ็น ณ โรงแรมที่พักในย่านฟูจิ บุฟเฟ่ปิ้งย่างยากินิคุสไตล์ญี่ปุ่น เพลิดเพลินกับบุฟเฟ่ปิ้งย่างเนื้อและหมูคุณภาพ บุฟเฟ่ชาบูหมูและเนื้อวัวสไตล์ญี่ปุ่น ลิ้มลองชาบูแบบต้นตำรับญี่ปุ่น วัตถุประสงค์ที่คุณจะได้รับคือความอิ่มอร่อยสุดพรีเมียม และประสบการณ์การผ่อนคลายแบบญี่ปุ่นแท้จริง อิสระท่องเที่ยว1วันเต็ม ให้คุณมีเวลาเต็มที่ในการเลือกเที่ยวตามสไตล์คุณ ไม่ว่าจะเป็นดิสนีย์แลนด์ ดิสนีย์ซี ย่านฮาราจูกุ ชิบูย่า หรือศาลเจ้าเมจิ มีไกด์คอยให้คำแนะนำในการเดินทาง วงเล็บ สรุป เหตุผลที่คุณต้องไปทริปนี้ สิ่งที่ลูกค้าจะได้ ทริปนี้มอบประสบการณ์ที่ครบเครื่องและคุ้มค่าในช่วงฤดูหนาวของญี่ปุ่น ด้วยการบินตรง รวมอาหาร 5 มื้อ เน้นเมนูพิเศษ 3 บุฟเฟ่ต์กิจกรรมหิมะณลานสกี ชมเทศกาลไฟยิ่งใหญ่ พักโรงแรม 3 ดาว และมีวันอิสระ 1 วันเต็ม ให้คุณเลือกสรรการท่องเที่ยวได้อย่างอิสระ วัตถุประสงค์หลัก เที่ยวสนุกคุ้มค่าได้ผ่อนคลาย และอิ่มอร่อยกับเมนูชั้นเลิศของญี่ปุ่น บรรยากาศที่จะได้รับ บรรยากาศของทริปมีความหลากหลาย ตั้งแต่ความเย็นสบายและสดชื่นของบริเวณภูเขาไฟฟูจิ ความโรแมนติกจากแสงไฟประดับ ไปจนถึงความคึกคักและทันสมัยของมหานครโตเกียว ดอกจัน หมายเหตุสำคัญ ราคานี้ไม่รวมค่าทิปไกด์และคนขับรถ 2,000 บาทต่อคน ราคาเริ่มต้นและการจอง ราคาทัวร์เริ่มต้นเพียง 31,990 บาท รับจัดทัวร์กรุ๊ปเหมา กรุ๊ปส่วนตัว เพื่อให้ทริปของคุณสมบูรณ์แบบที่สุด บริษัทแชร์วีทราเวลจำกัด บริษัทแชร์วีทราเวลประกาศ ใบอนุญาตท่องเที่ยวเลขที่ททท 11272 โทรศัพท์ 0978891415 Line J9463 ทริปญี่ปุ่นฤดูหนาวสุดคุ้มที่ให้คุณได้ทั้งเล่นหิมะ และอิ่มอร่อยขาปูยักษ์ สนใจรีบทัก รีบจอง เพื่อล็อกที่นั่งเดินทางช่วงเดือนมกราคมถึงมีนาคม 2569